สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศยามแลงมานาเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องเข้าบ้านกันจ้า ช่องคุณยายหนูจันทร์Familyจ้า ไปกันเลยจ้า ฝนตกรินนะพี่น้อง ยามเว้น ฝนตกวันบ่าย 2บ่าย 3แน่ๆจ้ะน้อง ทาง คลอง ชมบรรยากาศนำทางพี่น้อง ทำแล้วก็เข้าบ้านจ้า น้องชายก็มาเนี่ยเหมือนเดิมจ้า อยู่ที่แถบข้างๆพี่น้อง ไปหว่านปุ๋ยจ้ะพี่น้อง เขานาปังจ้ะ ข้าวเขียวดีนะพี่น้อง ต้นยูคาก็งามงามพี่น้องจ้า ชมวิวทิวทัศน์นำทางนะพี่น้อง ชมวิวนำทาง ไกลเติบอยู่พี่น้อง 2 โลกว่าพุ้นจะฮอดบ้าน ไกลเติบอยู่จ้า เขียวเขียว เขียวบ้านเขียว บ้านเขียว ข้าวเขียวดี คันหว่านก่อนก็เขียวก่อนพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้ว ข้างๆ ใส่ปุ๋ยแล้ว โอ้ รถจะมาเต็มจ้า ขี่รถซาเล้งจ้าพี่น้อง รถเต็ม รถเต็มจ้า ซาเล้งเต้น เต้น เต้น โอ้ย เต้น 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 ก็ได้ก็ฮอดคอนกรีตพี่น้อง ทางคอนกรีต น้ำคลองพี่น้อง น้ำคลองจ้ะ น้ำคลอง ฮอดคลองใหญ่แล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้า รถก็เต็มเต็มจ้ะพี่น้อง น้ำคลองก็หลายเด้อพี่น้อง โอ้ รถจะมาเต็มแต่จ้ะ เลือกขนมมากินแล้ว ฮอดคอนกรีตแล้วจ้าพี่น้อง คอนกรีตแล้ว ไปกันเลยจ้า น้ำคลองก็เยอะมากเลย โอ้ย แล่นบักแฮงพี่น้อง รถซาเล้งแล่นบักแฮงเลย ลมเย็นสวยๆ ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน เอาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศฮ้อนมากเลยมื้อนี้จ้า ตอบแล้วก็บ่คืนนะพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วจ้า ฝนตกเปียกเด้อพี่น้อง หนทาง เกียเป็ดเกียไก่กันนะจ๊ะ เกียเป็ดเกียไก่ก่อน ฝนตกห้ำดอกอยู่ ติวดอกจาน พ่อใหญ่เราไปเกียไก่เด้อพี่น้อง เกียเป็ดเกียไก่เด้อพี่น้องเนาะ บ้านคุณยายหนูจันทร์Familyเด้อจ้าพี่น้อง บ้านหลังนอก ทันเฮ็ดแล้วอยู่พี่น้อง บ่ทันมีเงินเฮ็ดต่ออยู่จ้า เกียเป็ดเกียไก่บ้านหลังนอกนะพี่น้อง อิฐก็มีพร้อม แต่ว่ามีแนวเฮ็ดต่อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะน้องเนาะ ชมวิวทิวทัศน์นำทาง พี่น้อง ทางกลับบ้านนะพี่น้อง คนกำลังหลั่งเข้าบ้านพี่น้อง ยามมื้อแลงหลั่งเข้า ยามมื้อเช้าหลั่งออกพี่น้อง เฮ็ดนาปังเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้าหลั่งออก ยามมื้อแลงหลั่งเข้าแล้วพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็ถนนไปท่งไปท่า ออกไปไฮ่ไปนานะพี่น้องเนาะ เช้ามื้อแลง หลายพี่น้อง หลาย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้า พี่น้องกับช่องคุณยายหนูจันทร์Familyจ้า ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า